สุขภาพดีเริ่มที่ความรู้ วันนี้ผมจะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องของโรคหืดในคนท้องนะครับ สวัสดีครับ ช่องหมอฉัตรชัย ไอซียู พบกับผมหมออาร์ต ผู้เชี่ยวชาญวิศวกรรมโรคปอดและ ไอซียู ครับ วันนี้ผมก็จะมาพูดกับเรื่องของโรคหืดนะครับ โรคหืดเนี่ยหลายคนยังเข้าใจว่ามันคือโรคหอบหืดนะครับ จริงๆเราทางการแพทย์เราจะเรียกว่าโรคหืดนะครับ ซึ่งก็จะมีคนกลุ่มหนึ่งก็คือคนท้องเนี่ยครับที่เป็นโรคนี้ด้วย แล้วก็ยังได้รับการรักษาไม่ดีนะครับ มันก็จะมีผลต่อเด็กในท้องนะครับ วันนี้ผมก็จะมาพูดเกี่ยวกับโรคหืดในคนท้องนะครับ ว่าต้องทำอย่างไร ข้อมูลก็ได้มาจาก ของคุณหมอเจนนี่ คุณหมอเจนนิเฟอร์นะครับ ก็เป็นคุณหมอเกี่ยวกับโรคหืดโดยตรงอยู่ที่แคลิฟอร์เนียนะครับ ก็มาพูดในเรื่องของ Asthma in Pregnancy นะครับ ลงวารสารการแพทย์ JAMA ปี สองพันยี่สิบสาม นะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูพร้อมกันครับ ก็ในเรื่องของอาการคนท้องนะครับ ก็คือว่าหลายคนเนี่ยอาจจะเคยตั้งครรภ์นะครับ หรืออาจจะมีภรรยาที่ตั้งครรภ์เนี่ย ก็จะเห็นว่าคนท้องเนี่ยก็คือจะมีความรู้สึกว่าเหนื่อยง่ายนะครับ เหนื่อยง่ายกว่าปกติ ทำอะไรนิดหน่อยก็จะเหนื่อยอ่อนเพลียง่ายใช่ไหมครับ ซึ่งอาการบางอย่างเนี่ยมันก็จะดูคล้ายๆโรคหืดนะครับ แต่ว่ามันก็จะแยกออกจากกันตรงที่ว่าถ้าเป็นท้องปกตินะครับ ไม่ได้เป็นโรคหืดเนี่ยมันก็จะไม่มีอาการไอนะครับ ไม่มีหายใจเสียงดังหรือเสียงหวีดในปอดนะครับ ตรวจร่างกายเนี่ยก็จะไม่ได้เจอว่าหลอดลมเนี่ยมีเสียงดังผิดปกติอะไรนะครับ อันนี้ก็คือเป็นอาการเหนื่อยของคนท้องธรรมดานะครับ แต่ถ้าเป็นโรคหืดเนี่ยก็อาจจะมีอาการไอหายใจเสียงดังเกิดขึ้นมานะครับ นอกจากนี้เนี่ยในคนท้องเนี่ยอาจจะวินิจฉัยยากนิดนึงตรงที่ว่าเราก็จะไม่ให้แนะนำการเอ็กซเรย์ในคนท้องใช่ไหมครับ เพราะว่าอาจจะมีผลต่อเด็กในท้องได้ แต่ถ้าใครที่จำเป็นต้องเอ็กซเรย์เนี่ยเราก็จะมีตัวที่มันกันนะครับ ปิดบริเวณส่วนของเด็กไม่ให้โดนรังสีนะครับ ก็จะพิจารณาในรายที่สงสัยหรือจำเป็นโรคในปอดอย่างเงี้ยนะครับ ที่ต้องเอ็กซเรย์เราก็จะมีตัวตะกั่วกันรังสีให้คนท้องนะครับ นอกจากนี้คนท้องที่เหนื่อยมากๆเนี่ยส่วนหนึ่งที่ต้องระวังคือถ้ามีออกซิเจนที่มันต่ำมากเนี่ยบางครั้งอาจจะมีเรื่องของโรคลิ่มเลือดอุดตันในเส้นเลือดปอดได้นะครับ อันนี้ก็ควรจะต้องพบคุณหมอนะครับ เพื่อตรวจเพิ่มเติม ถามว่าสำคัญอย่างไรในเรื่องของโรคหืดในคนท้องนะครับ เราพบโรคหืดในคนท้องเนี่ยก็คือประมาณสัก แปดเปอร์เซ็นต์ ได้นะครับ คราวนี้ปัญหาก็คือว่าถ้าเกิดว่าเราเป็นโรคหืดแล้วไม่รักษานะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือมันก็จะสัมพันธ์กับการที่คลอดก่อนกำหนด ลูกมีน้ำหนักตัวน้อย หรือมีภาวะครรภ์เป็นพิษนะครับ แล้วเรานี้ผมก็เพิ่งเจอผู้ป่วยคนท้องที่มานอน ไอซียู ที่สงสัยภาวะครรภ์เป็นพิษนะครับ ซึ่งภาวะครรภ์เป็นพิษเนี่ยก็จะน่ากลัวที่ว่าก็จะมีความดันสูงนะครับ ตัวบวมนะครับ ปัสสาวะผิดปกติ อาจจะมีค่าการงานตับผิดปกติร่วมด้วยนะครับ หรือมาด้วยชักก็ได้นะครับ เพราะนั้นเนี่ยก็คือเป็นสิ่งที่อันตรายสำหรับคนท้องเลยนะครับ นอกจากนี้เราพบว่าถ้าใครเป็นโรคหืดอยู่นะครับ แล้วก็ มาเป็นตั้งครรภ์เนี่ยจะมีประมาณสัก หกสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยที่อาการเนี่ยคงที่นะครับแต่จะมีอีกประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่ว่าเนี่ยอาการมันแย่ลงนะครับอันนี้ก็คือเป็นการศึกษาของคุณหมอเขานะครับเพราะพบว่าเออมันพอเป็นท้องแล้วเป็นโรคหืดเนี่ยปรากฏว่ามันโรคหืดอาการมันไม่ได้ดีขึ้นนะส่วนใหญ่จะคงที่ไม่ก็แย่ลงนะครับ ถามว่าทำไมคนท้องส่วนใหญ่เนี่ยความสำคัญก็คือเขาไม่ได้รักษานะครับทำไมถึงไม่ได้รักษาก็เพราะว่าส่วนหนึ่งคือกลัวกลัวว่ายาที่ได้มาเนี่ยมันจะมีผลกับลูกในท้องหรือเปล่านะครับก็เลยไม่รักษาเลยละกันไม่เป็นไรเพื่อลูกอะไรอย่างเงี้ยนะครับหรือว่าบางคนเนี่ยก็หยุดยาเองนะครับคิดว่าเป็นโรคหืดอยู่ใช้ยาใช้ยาพอท้องปุ๊บไม่อยากให้ลูกโดนยาก็เลยหยุดยาเองนะครับหรือว่าคุณหมอเนี่ยอาจจะไม่เข้าใจหรือว่าไม่ได้ถนัดในการดูเรื่องของโรคหืดในคนท้องนะครับก็เลยไม่ได้สั่งการรักษาต่ออันนี้ก็มีส่วนนะครับ บางคนเนี่ยก็คือได้รับยารักษาช้าเกินไปนะครับมีเหมือนกันนะครับที่ว่ามาถึงใกล้คลอดแล้วเนี่ยปรากฏว่าเหนื่อยแล้วก็มีเสียงหลอดลมตีบนะครับก็เพราะเป็นโรคหืดนะครับก่อนจะคลอดอันนี้ก็ ลำบากในการรักษาเหมือนกันนะครับ รวมทั้งยาที่รักษาโรคหืดเนี่ยส่วนหนึ่งก็จะเป็นยาสเตียรอยด์ใช่ไหมครับทำให้ผู้ป่วยบางคนเนี่ยคิดว่าเอ๊ะ เอ่อมันจะมีผลกับเด็กหรือเปล่าก็เลยไม่อยากใช้ยาตัวนี้นะครับซึ่งจริงๆแล้วไอ้สิ่งที่เราอ่า คิดขึ้นมาเนี่ยก็คือว่าที่ว่าจะมีผลต่อเด็กนั้นนู่นนี้เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยการไม่ได้รักษาเนี่ยอันตรายมากกว่าได้รับการรักษาเยอะเลยนะครับอย่างที่บอกไปว่าเสี่ยงต่อครรภ์เป็นพิษคลอดก่อนกำหนดน้ำหนักตัวน้อยนะครับ การรักษาเนี่ยมันมีทั้งไม่ใช้ยาแล้วก็ใช้ยานะครับการที่เราไม่ใช้ยาเนี่ยก็คือหลีกเลี่ยงพวกสารก่อภูมิแพ้ใช่ไหมครับแล้วก็ช่วงตั้งครรภ์เนี่ยต้องอย่าเครียดมากนะครับความเครียดความกังวลเยอะๆเนี่ยก็เป็นปัจจัยหนึ่งทำให้โรคหืดมันแย่ลงได้นะครับ รวมทั้งระวังสัตว์เลี้ยงด้วยนะครับหลายคนเนี่ยก็จะมีสัตว์เลี้ยงใช่ไหมครับก็จะเลี้ยงนอกบ้านแต่ก็มีคนอีกกลุ่มหนึ่งนะครับก็คือก็จะมีแมวมีสุนัขเนี่ยที่เข้ามานอนในห้องนอนเราด้วยนะครับก็ส่วนนี้เนี่ยก็คือในสัตว์เนี่ยมันก็จะมีขนสัตว์ใช่ไหมครับก็อาจจะทำให้เราเนี่ย มียิ่งเป็นโรคหืดอยู่แล้วเนี่ยอาจจะมีการกระตุ้นให้มันกำเริบได้ง่ายนะครับหรือไรฝุ่นที่อยู่ตามเตียงของเรานะครับแล้วก็มลมลภาวะทางอากาศนะครับเช่น พี เอ็ม สองจุดห้า อย่างเงี้ยก็ต้องระวังในช่วงที่อากาศมันแย่มากคนท้องเนี่ยควรจะหลีกเลี่ยงนะครับเพราะมีผลต่อเด็กด้วย และนอกจากนี้ควรจะมีการทานอาหารที่มีประโยชน์นะครับให้ครบห้าหมู่ในคนท้องนะครับยิ่งท้องเนี่ยอาจจะต้องได้รับส่วนของอ่าอาหารมากกว่าคนทั่วไปใช่ไหมครับก็ต้องได้รับพวกแคลเซียมนะครับยาบำรุงบางชนิดนะครับซึ่งอันนี้คุณหมอที่เขาฝากครรภ์เขาก็จะดูแลตรงนี้ให้นะครับ ส่วนในเรื่องของการใช้ยาเนี่ยจริงๆแล้วยาโรคหืดในคนที่ไม่ท้องเนี่ยก็ใช้เหมือนกับคนท้องเลยนะครับเหมือนเหมือนกันเลยนะ ยาหลายตัวเนี่ยพิสูจน์แล้วว่าไม่ได้ทำให้เกิดผลเสียต่อเด็กนะครับ แม้กระทั่งยาชีววัตถุที่ชื่อโอมาลิซูแมบเนี่ยก็สามารถใช้ได้นะครับ เขาก็มีการพิสูจน์ทดลองมาแล้วนะครับ เพราะนั้นก็ไม่ควรที่จะไปหยุดยาเองใช่ไหมครับ การรักษาก็จะเป็นตามแนวทางมาตรฐานนะครับ ที่ให้การรักษาเหมือนคนทั่วไปเลยนะครับ เพราะนั้นเนี่ยอันนี้ก็คือสิ่งสำคัญว่าใครที่เป็นโรคหืดอยู่นะครับ และตั้งครรภ์เนี่ยอย่าหยุดยาเองควรจะพบหมอนะครับ สำหรับคลิปวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้ครับ ถ้าใครชอบเนื้อหาแนวนี้ลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ